ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่อง ARTHIT21 นั่นเองนะครับใน EP นี้ก็อยู่ใน EP นะครับรีวิวนักเตะเวลตันนั่นเองนะครับเป็นนักเตะ showtime ฟรีนั่นเองนะครับที่ทางโคนามิ มีกิจกรรมนะครับให้เราไปเล่นนะครับแล้วก็ได้มาแลกฟรี1คนนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มาในด้วยแบ็กซ้ายนะครับล็อบโบนะครับทุกคน Robertson นั่นเองนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดมากๆนะครับผมค่อนข้างจะชื่นชอบนะอาจจะไม่ใช่แฟนแมน ขอไปครับอาจจะไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลนะครับทุกคนแต่ว่าค่อนข้างจะชอบแบ็กซ้ายตัวนี้มากๆนะครับทั้งตัวจริงนะครับ ชีวิตจริงผมก็ชอบนะสำหรับตัวนี้นะครับบูดีนะครับมีความดุดันนะครับผมค่อนข้างจะชอบนะครับนักเตะประมาณนี้นะ ในคลิปนี้ผมจะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับทุกคนแบบเต็มเกมนะ เหมือนเดิมครับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละ1ไลค์หนึ่งนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับโรเบอร์สันนะครับในร่างนี้ก็สูง178อายุ31นะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับลงเล่นไปแล้วนะครับ12นะครับ โดทีเด็ดครับ แอสซิสต์ไปอีก10นะครับโอ้โห โคตรตึงนะครับทุกคนเนี่ย ก็เป็นสไตล์นะครับแบ็กเกมบุกนะครับ attacking fullback นั่นเองนะครับเล่นใน2ตำแหน่งด้วยกันที่ค่าพลังไม่ลดนะครับ LB LMF นั่นเองนะครับ overall rating นะครับจะไปสูงสุดอยู่ที่103นะแต่ว่าผมเอา102แล้วกันนะครับอยู่ที่102นะมีเกมรุก80นะครับ ball control 80นะ tight possession นะครับ80ส่งบอลสั้นนะครับ84แล้วก็การคอร์สบอลยาวนะครับจำเป็นมากๆนะ91เลยนะครับถือว่าสุดมากๆนะครับ ลูกโค้งนะครับ82เกมรับนะครับอาจจะไม่โดดเด่นมาก82ถือว่าใช้ได้นะ tackle 84นะครับนี่ความดุดันนะครับ92นะครับมีส่วนในเกมรับ91ถือว่าดีมากๆนะครับทุกคนค่อนข้างจะชื่นชอบแล้วก็ speed นะครับวิ่งอย่างเร็วเลยนะ 95 speed ต้น 93 นะครับ ยิงแรงนะครับ 91 อีกนะครับโอ้โห balance การทรงตัว 81 นะครับ stamina อึดทั้งเกมแน่นอนนะครับ 99 นะครับ เท้าที่ไม่นานก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับ booster เมนที่ 2 ผมก็ให้เป็น agility เกินนะครับ เน้นความเร็วนะครับ ส่วน skill ที่ติดตัวมาก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยแล้วนะครับ ทุกคนใครที่อยากเพิ่ม skill หน่อยนะครับ ผมแนะนำเป็น double touch บักเซล turn แบบนี้นะครับ ทุกคนผมบอกเลยนะ น่าจะแจ่มนะแล้วก็ลูกโหม่ง heading อีกสักหน่อยไหมเผื่อไว้ป้องกันนะครับ เวลาเล่นเกมรับนะครับ นี่ฮะ ถือว่าตึงอยู่นะ สำหรับแนวทางการอัพนะครับ ผมจะให้ดูผมอัพแบบนี้แล้วกันนะครับ 0 5 4 10 12 4 8 นะครับ แต่ว่าใครที่อยากดูแบบละเอียดนะครับ แบบ 103 นะก็ไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับหมดนะครับ เอาไว้ด้านล่างคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับ สามารถมาดูได้นะ นี่ครับ ผมได้ทำการรีวิวทุกคนให้รับชมนะกับโค้ชที่แจกฟรีเลยนะครับเชฟฟอยบิการ์ดนั่นเองนะครับ เป็นสไตล์ possession game นะครับ มีนะครับ ในการ cross บอลยาวด้วยบวกมา1นะครับ มีส่วนในเกมรับบวกมา1นะครับ จะเป็น link up play นะทุกคน ผมจะพยายามเปิดมงนะครับทุกคน เพราะว่าเขามี skill สุดพิเศษอยู่แล้วนะ Edge Crossing นะครับ จะปรับ นะครับให้เติมเกมรุกเลยนะครับ เพื่อไว้เปิดมงนั่นเองนะครับ จะมีแฮร์รี่เคนนะครับล็อกบาร์แบบนี้นะทุกคน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะเฟี้ยวกันหรือเปล่า เปิดแม่นกันไหม มาดูในเกมกันเลยครับ นี่นะครับผมก็ทำการสุ่ม rank มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเช็คความพร้อมความฟิตนักเตะของเรากันก่อนเหมือนเดิมนะครับก่อนเริ่มเกมแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็ดูทีมฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ เพื่อได้จะ marking นะว่าจะมีตัวไหนที่เด็ดนะครับผมจะขอปรับนะครับนี่ลงมานิดนึงนะสลับ SS นะครับไม่ต้องยืนสุดมากก็ได้นะครับ ทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับเน้นสายฟรีเหมือนกันนะ โอ้โหนี่ครับตึงๆนะเขาแรกเป็นมาคินยอดนะครับ ตัวแรกของเขานะ โอ้โหถือว่าตึงอยู่นะทุกคนเนี่ย แต่ว่าใช้เป็นศูนย์หน้านะครับมาเลเซียนะ น่าจะซื้อไหม ถ้าเป็น ID ไทยนะครับ ต้องไปสุ่ม 900 ทองนะ ถึงจะสามารถเลือกนักเตะนะครับในทีมนี้ได้นะ ทุกคนในทีมชาติได้นะ แต่ว่าถ้าเป็น ID ไทยนะครับ ก็จะเลือกได้แค่ซิโก้เท่านั้นนะสำหรับ 19 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น 900 ทองนะครับ เราจะสามารถเลือกได้เลยนะครับ เลือกใครก็ได้นะครับ 1 คนได้เลยนะครับ มาดูกันครับสำหรับโรโบสันนะครับหรือว่าโรโบนะครับฉายาของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ เป็นตัวทีเด็ดนะครับกับทีมชาตินะครับสกอตแลนด์นะผมว่าค่อนข้างจะ ชื่นชอบนักเตะคนนี้มากๆนะครับ เพราะว่าเขามีความดุดันนะในเรื่องชีวิตจริงนะครับ ผมเป็นแฟนแมนยูก็จริงนะครับ แต่ว่าชอบแบ็กซ้ายตัวนี้ซะเหลือเกินนะครับ เพราะว่ามีความดุดันมากๆนะครับ เข้า tackle ถือว่า ดีมากๆนะครับในเกมก็ถือว่าในการ cross บอลนะครับในร่างนี้ก็มาใน skill สุดพิเศษนะครับ Edge Crossing นะครับเป็นการ cross บอลที่แม่นยำอยู่แล้วนะครับทุกคนบอกเลยนะ cross บอลดีมากๆนะครับแล้วก็ความเร็วนะอย่าลืมนะครับเป็นนักเตะอายุ 31 แล้วนะครับโอ้โหวิ่งจนลืมอายุจริงๆนะฮะ วิ่งอย่างเร็วมากๆนะครับ ถ้าใครอัพตามผมนะครับจะได้ speed ต้นเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็จะมี speed ปลายนะฮะบอกเลย แจ่มมากๆนะครับโอ้โหวิ่งเร็วนะครับแล้วก็การ cross บอลที่แม่นยำมากๆนะครับโดยเฉพาะ เวลาเรา cross นะครับมันจะโค้งเห็นเลยนะทุกคนที่ว่าโค้งเข้าหัวดีมากๆนะครับสำหรับ ระบบนะครับทุกคนที่ว่าค่อนข้างจะแจ่มนะ เวลาเล่นเกมรับนะผมว่าค่อนข้างจะลงค่อนข้างเร็วนะลงมาบล็อกมา tackle มีความดุดันเปิดมาตรงนี้ได้โขกแล้วครับดูครับการโขกนะรู้สึกว่ามีโค้งๆเข้ามาหน่อยนะถึงค่าพลังโค้งไม่ค่อยมากนะครับแต่ว่าด้วยมี skill นะครับที่ทำให้เขาเปิดบอลได้ที่ดีนะครับดูครับซาลิบาเติมมายังไง โจลิงตันนะครับโจลิงตันแล้วก็มาที่โรเบอร์กับลูเบอร์ซันยังไง cross มาจังหวะหนีขึ้นโขก เบาเกินไปครับจังหวะนี้สำหรับแฮร์รี่เคนนะครับใครที่ไปแลกมาแล้วนะครับสำหรับแบ็กซ้ายนะครับทุกคนลองมาเล่นแล้วนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเปิดแม่นกันหรือเปล่าก็มาเม้นมาแชร์กันได้นะครับมาจังหวะนี้ครับบัตโจมาครับโล่งๆแล้วแบบนี้ต้อง assist ไมคอสตันนิ่งมาได้โขกเรียบร้อยเลยครับนี่ ดูครับ โค้งเห็นเลยนะครับนี่คอสตันนิ่งแบบนี้ครับโค้งเข้าหัวแฮร์รี่เคนเลยเข้าไปครับ 1-0 ครับแฮร์รี่เคนนับ 1 แล้วก็ assist อีก 1 ของรูเบสันนะครับทุกคนโอ้โหอย่างเฟียวครับในการเปิดบอลนะ ผมค่อนข้างจะชื่นชอบมากๆนะถือว่าการเปิด cross บอลดีมากๆนะครับ 1-0 ไปแล้วครับ นะครับถือว่าแจ่มนะ มา ถือว่าไม่ค่อยหลุดตำแหน่งมากนะผมว่าถือว่าลงมาช่วยเกมรับดูครับแซงมาอีกแล้วก็ได้ cross อีกแล้วครับได้โขก สำหรับบล็อกบาร์ครับ แต่ว่าตำแหน่งโขกไม่ดีครับจังหวะนี้ ดูเหมือนจะไม่ทันนะครับวิ่งแซงใส่เลยนะครับทุกคน โอ้ถือว่าเฟียวอยู่นะ นี่ครับเติมมาแล้วเพื่อปรับแท็กติกด้วยนะครับ เจลินตันครับดักเอาไปได้บัจโจแล้วก็จ่ายมาที่โรเบอร์สันครับยังไง cross ยัง cross ได้ครับ โอ้โหครับยังมุดเปิดมาได้อีกนะจังหวะนี้ ถือว่ายังเปิดได้นะครับ ในเกมนี้ผมจะเล่นแบบเปิดมงแบบเต็มเกมเลยนะทุกคน ใครที่เล่นแบบนะครับเบ้ซ้ายนะครับโอ้โหควรมากๆนะครับในการเปิดมง gaming นะครับทุกคนถือว่าตอบโจทย์นะสไตล์ที่ผมเล่นนะครับเป็นสไตล์นะครับ position game ในการต่อบอลนะครับอาจจะไม่ตอบโจทย์ในการเปิดมงมากเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นการเปิดมงผมแนะนำเป็นเอาไว้ก็แล้วกันนะครับจะเน้นๆปีกแล้วก็ cross ให้กับกองหน้านั่นเองนะครับจังหวะนี้ cross ได้ไหม cross ได้อีกเดียวครับ แต่ว่าเข้ามือผู้รักษาประตูอีกหนึ่งสักจังหวะได้ไหมโรโบโอ้โห ดูครับ ก็ยังจะมุดมาเปิดนะครับก็หมดครึ่งแรกไปเลยครับเราก็ออกนำไปก่อนนะ1-0แบบนี้นะครับจากแฮร์รี่เคนนะครับการครองของเรา 71% เลยนะครับโอกาสจบ5ครั้งนะก็ได้มา1ประตูนะครับโรเบอร์สันก็ได้ไป1แอสซิสต์นั่นเองนะครับผมก็เล่นในหลายแมตช์ก็ถือว่าคอร์สบอลดีมากๆนะครับใครที่ขาดแบ็กซ้ายนะหรือว่าจะเอามาเปิดโมงเกมมิ่งนะผมบอกให้เลยนะ เอาไปใช้ได้เลยนะครับโอ้โหดี1หรือว่า top rank นะครับ ผมบอกตัวนี้ใช้ได้สบายนะครับ จังหวะนี้โอ้โหหางานแล้วจังหวะตวัดมาไม่ดีครับโอ้โหเกือบโดนครับ ไม่เป็นไรครับ ต้องระวังเหมือนกันนะทุกคน ส่วนมากก็โดนตีเสมอได้ง่ายๆเหมือนกันนะ กอตตาฮูต้าครับคอร์สออกมาจังหวะนี้ เปลี่ยนมาครับ โจลิงตันแฮร์รี่เคนบัจโจ เจอเข้าเร็วครับแต่ โรเบอร์สันดักเอาไว้ได้ครับ เขาก็แทงมาจังหวะนี้ให้กับฮาแลนด์ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์วนกลับมาเจอลุมครับดูเบอร์สันครับโอ้โหดูมาช่วยเกมรับครับ นี่ฮะ ถือว่าลงมาค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ออกหลังครับแล้วก็เสียลูกเตะมุมครับจังหวะนี้ เดียโก้ฟอร์ลันครับเปิดมาจังหวะนี้แฟงรายการโขกไม่ได้ครับบัตโจให้กับร็อกบาขึ้นมาที่บัตโจจะวนครับเจอเข้าเร็วฮาแลนด์จะโยกยิงครับไม่ได้ก็เข้ามือ นี่ครับจอร์แดนพิกฟอร์ดไป พิกฟอร์ดครับออกบอลยาวๆขึ้นมา ดักเอาไว้ได้ครับฝังรายการ มาบัตโจ พลิกไม่ได้ครับ ไม่งั้นรูเบอร์สันนะครับรอเปิดแน่นอนจังหวะนี้ฮาแลนด์หลุดมาแบบหนียิงออกข้างไปครับ เบียดเสาออกไปครับจังหวะนี้ สำหรับฮาแลนด์นะครับ เกือบได้เหมือนกัน พิกฟอร์ดครับออกบอลยาวๆขึ้นมา โผล่มาครับจังหวะนี้ ไม่ได้ครับ วิตินยา ยังเก็บเอาไว้ได้ครับมาที่โจลิงตันครับ ให้มาที่โรเบอร์สันเข้ากลางมาบัตโจคืนมาที่โรเบอร์สันได้คอร์ดแล้วจังหวะนี้ได้โขก ชิรูฮะลงมาใหม่ ข้ามคานไปครับจ่อๆไปแล้วฮะโอ้โห เน่งๆไปแล้วครับก็ยังไม่ได้แอสซิสต์เพิ่มนะครับ มา โจลิงตันครับ บัตโจให้มาจังหวะเดียวครับดูครับโรเบอร์สันคอสตันดิ่งโอ้โหโขกไม่ถึงครับ อะไรกันครับเนี่ยสำหรับ ชิรูครับ โขกลมไปหนึ่งทีครับ มาอย่างต่อเนื่องครับบัตโจจังหวะนี้ครับเจอฮาคิมี่ดักเอาไว้ได้แต่ยังได้ครับ โจลิงตัน จ่ายมาจังหวะนี้ให้กับโรเบอร์สันครับยังไงคอร์ดอีกแล้วครับท่าน ยังชกออกมาได้ครับแต่ยังเก็บได้ต่อเนื่องครับ โจลินตันให้มา โรซันครับเจอดักอยู่ครับยังไงดูพิงบอลหนีมาได้ก็คอร์ดด้วยซ้ายโค้งๆแบบนี้โขกเรียบร้อยครับสำหรับชิรูครับจังหวะนี้ไม่พลาดสิครับดูครับโอ้โหครึ่งบอลครับสวยมากๆครับจังหวะนี้การครึ่งบอลแล้วก็คอร์สมาให้กับชิรูโขกแบบนี้ก็เรียบร้อยครับใส่สกอร์ครับ2-0นะครับชิรูก็1ประตูนะครับแล้วก็โรเบอร์สันครับ2แอสซิสต์ไปครับ ด้วยการจาก เปิดโค้งๆทั้ง2ลูกเลยนะครับถือว่าสุดจริงๆนะครับใครที่เรียกมาผมบอกได้เลยนะครับไม่ผิดหวังมากๆนะครับถ้าคะแนนเต็ม10นะผมให้ไปเลยนะตัวนี้9นะครับทุกคนโอ้โหหรือว่า 9.5 เลยนะเกมรับถือว่าลงมาช่วยเกมรับค่อนข้างเร็วนะครับด้วยการผมปรับแท็กติกด้วยนะให้วิ่งนะครับขึ้นมาเปิดอย่างเดียวนะครับแล้วก็หมดไปนะครับเราก็เอาชนะไปได้นะครับทุกคน2-0นะครับแฮร์รี่เคน1นะครับชิลู1นะครับแล้วก็ส่วนโรเบอร์สันก็ได้ไป2แอสซิสต์นั่นเองนะครับในการครองบอลของเรานะครับ 64% โอกาสจบ 7 ครั้งก็ได้มา 2 ประตูนั่นเองนะครับส่วน MVP ก็จะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับเรตติ้ง 7.5 นะครับโรเบอร์สัน 7.0 ชิลูนะครับ 7.0 นั่นเองนะครับใครที่ลองเล่นแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเข้ามือหรือเปล่าก็มาเมนต์มาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เลยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ